ไม้เบสบอลอยู่ ไม้เบสบอล
ฉันตามหาวิชนะ
เฮ้ยมี Molotov ด้วย
อะไรวะน่ะ
เออ กูไอ้
มาแล้ว ไอสารเลว
โป้ง โป้ง
อืมตายไส้เว้ย
โอ้โหลูกซองระยะไกลไม่มีประโยชน์เลย
<laughs> ลูกซองระยะลูกซองระยะเนี่ยจะยิงถึง
มึงคิดอะไรอยู่ตาม
อ่ะ วาโลไงลูกซองพันเมตร
โอ้
<laughs> ลูกซองพันเมตรนะไม่ใช่ลูกซองมัน
เหี้ย
ลูกซองพันเมตรยิงคนตาย
これも先に言っておくわね。
นั่นไม่ใช่แท้งนั่นไม่ใช่แท้ง
ไม่ใช่แท้งแต่เป็นชาวนา
ไอ้สัส เฮ้ย hunter กระต่ายบิน
กล้วยกูสวย
อืมตาย
ตาย
เอ่อ สุดที่รักของฉันอยู่ไหน
ตายซะ ไปไปไปเร็วๆ
ไหนมาดิมาดิมาดิกลับบ้านกลับบ้าน
เอ้ยเดี๋ยวขอแวะห้องนี้ก่อนมีอะไรเปล่า
ฉันตามหาวิทย์แป๊บหนึ่ง
ยา
โอเคไม่มีเฮียอะไรเลยนั่นไง
ไม่ใช่มึงแท้ง กูหาวิทย์ไม่ใช่มึง
<laughs> ถามหา ถามหาวิเจอแทงแทนเฮ้ยถอยมา ไม่อะ
อุ้ย
ยิงแม่งแล้วเออเอาเซนลิตละ โอเค เอ๊ะเหมือนกูจะเห็นกระสุนระเบิดนี่เอ๊ะอ๋อกระสุนไฟนี่หว่า